โอวัลติน เขาแจกโอวัลติน
ดูสติกเกอร์อ่ะ ใครติดให้เนี่ยลูก อ๋อ สติกเกอร์รูปหัวใจด้วยโอ้
แสดงว่ามีสาวๆเยอะ
ใครติดสติกเกอร์ teacher ก๊อฟเมื่อวาน
มีคนชอบเยอะใช่ไหม
ติดตรงไหน teacher ก๊อฟ
ที่รับผลิตภัณฑ์โอวัลตินเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนขึ้นห้องได้เลยนะคะ มารับผลิตภัณฑ์โอวัลติน ที่หน้าห้องธุรการในเวลานี้ด้วยนะคะ
ตอบพี่เขาสิ ตอบพี่เขาสิใครติดให้หนู ใครติดให้หนู ฮะ
ลูก ปหนึ่งนะคะ
โทษนะคะ
โอ้ใช่มันต้องสัมภาษณ์เด็กปปสามปสี่เพราะว่าแกสอนปสามปสี่
ราชาที่หนึ่งค่ะ เร็วเร็วนั่นไปไหนเลยนั่นไงสิแกไปกินแม่
ส่งด้วยส่งแกที่ส่งไอ้ที่แก
ใช่ใช่อย่าเพิ่ง อย่าไปสิ
เนี่ยแขนตรงนี้ว่างๆแกะไม่หมดหรอก
ที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่กินแป๊บเดียว
แต่เรารู้ว่าไหวข้อควายมันไม่ได้เอาไว้
ต้องเอาสลูไว้ไว้รอลิงก็รอเรือนะลูก
มือสั่นแต่ละลูก เปลี่ยนไม่มันขาด
พวกเรารักรักแคท
ไปทั้งหมดเลย
งานลอยกระทง ชนะเลิศ ได้แก่
ทำทำทำ
แทมแทมแทมคุณครู คุณครู คุณครูแขน ดูจากสติกเกอร์นะครับนักเรียนครับดูออกแล้วไปห้างนะ ผิด ผิดประเทศ ปกติเขาติดยี่สิบบาท ให้สี่สิบ
กี่คนคะ
อ่าครูห้าสิบแปด
อืม ครู บู
ครูห้าสิบแปด
ครูห้าสิบแปด สอนตั้งแต่ระดับไหนถึงระดับไหนคะ ให้ วันนี้ทำข่าวครูก๊อฟก่อนฝากฝากครูก๊อฟด้วยเด้ออะไรเขาก็พูดไปเลยบอก เป็นโรงเรียนเอกชนเหรอคะ
ใช่ครับเอกชน
อืม เตรียมถึงมสาม ไทยมานานหรือยัง
กิจกรรมวาเลนไทน์ที่ติดสติกเกอร์นี้มีมานานแล้วครับแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะเป็นกระแสก็จะมี
ปีหนึ่งปี
อ่า
จัดงาน วันวาเลนไทน์แล้วให้เด็กเอาสติกเกอร์มาติดให้คุณครู
อ่าจุดประสงค์หลักๆเลยใช่ไหมครับก็คือให้เด็ก
ค่ะค่ะ นิมิตขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ย
เอาแต่คลิปใช่ไหมครับ
ค่ะภาพภาพภาพคลิป
ภาพ
ภาพ
หกหกหกห้าหกห้านี้โควิดหกสี่จะเป็นปีหกสี่ครับปีแรก
ปีหกสี่เป็นปีแรก
ใช่ครับ
หกห้าหกหกเราหยุดโควิด
โควิดโค ใช่ ครับ
พูดมาแล้วเหรอ
มาส่ง
แปลว่าเราไม่ได้ดู
ที่ก็โดนกันทุกคนนะครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราจะเลือกตอนแรกอ่าคณะกรรมการเลือกไปก่อนห้าคนก็ก็เลยจะได้ที่สี่
อ่า อ่าอ่าก๊อปได้ที่สี่
ครับมีห้าที่สี่ส่วนที่สามที่สองเดี๋ยวเราเราส่ง
อ่า
เห็นเห็นภาพนี้แล้วตกใจไหมครับตอนแรกเห็นออกไป
ตกใจค่ะ
ไม่คิดว่าเด็กจะรักขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> หนีก็หนีไม่ได้ต้องตามใจอ๋อ มันตลกจริงๆเด้ อ่ะ อาตีสัมภาษณ์ค่ะ
สี่สิบ
ชัยชัยนี่ชัยชัยสไลด์ไหมไม่ไรหรือ
นามสกุลครับ
ชัยแสง
สไลไม้มาลัยครับชออะยอชัย
สไลด์ไหมไม่ไร
ค่ะ
ชื่อจริงๆค่ะ
ค่ะนางสาวปรัชญาพรค่ะ
ปัชญาพร
ค่ะพรพอสำเภารอเรือมา พอละคังสลา
โยควัตพอละครั้งเนาะ
ค่ะ
ที่หนึ่งกับคนได้ที่สี่ <laughs> มันน่ารักจริงๆเด้
โอเค โอเค
ถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเหมือน